Street นะคะ ก็ให้ออกทางให้ออกที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ take exit สี่นะคะ แล้วก็เดินตรงมาทางนี้ เลย Big C มานะคะ แล้ว The Street ก็จะอยู่ใน area นี้นั่นเอง หรือว่าถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็นี่ มาอ่านป้ายทางออกนะคะ The Street Ratchada วันนี้เราเลือกที่จะมากินยามะจังนะคะ ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น นี่ ที่มีไก่ทอดที่ขึ้นชื่อเนาะไปนี่ไก่ทอดนี้เลยเดี๋ยวเอามาลองกินกันนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เรามาตอนเวลาที่คนเขาไม่ใช่เวลากินข้าวกันคนก็เลยยังไม่เยอะนะ ก็คือจัดสไตล์ญี่ปุ่นเลยนี่ มีโต๊ะแบบนั่งกินที่พื้น ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็สามารถจองห้องได้ด้วยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากกว่าเดิม
เศษของร้านนี้นะคะ คือเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงตีสองเลยทีเดียว นี่ชื่อสองนี้ก็คือตีสอง
The next day.
กลับมาที่เดอะสตรีทอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้มกับน้องนนมีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันเป็นเนื้อเนื้ออยากกินอะไรเกาหลีเกาหลีก็เลยเลือกมาร้านปิ้งย่างร้านโปรดของพวกเรากันนะคะ คือร้าน เค บี บี คิว เนาะก็คือมีหลายสาขาแหละ แต่อย่างที่บอกไปอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า The Street คือใกล้บ้านจอดรถฟรีมีสะสมแต้มต่างๆนานาก็เลยเราเลือกมากินที่นี่กันนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง นี่นะคะร้านนี้ราคาเริ่มต้นคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน เน็ตแล้วก็คือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทแก้มว่าราคามันดีนะ เพราะว่า คือมันก็ you get what you pay อะ มีหมู มีเนื้อ มีสันคอ มีกุ้ง มีอะไรพวกเนี้ย ก็โอเคนะ แก้ความหายอยากนะคะ ที่ราคาแพงขึ้นหน่อยก็จะเป็น สี่เก้าเก้า นะคะ แล้วก็มีแบบพรีเมียมคือ หกเก้าเก้า กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ที่นี่เขามีเป็น soft serve ไอติมให้นะ อร่อยมากเลย เอาจริงๆเพื่อนๆ ต้องลอง เครื่องดื่มก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ ก็เหมือนร้าน เรียกว่าอย่างเงี้ย ร้านบุฟเฟ่ทั่วไปแหละ อีกเครื่องหนึ่งถ้าคุณเวนนี่มาด้วยต้อง happy มากๆแน่ๆ คือเครื่องทำกาแฟนะ แล้วก็มีพวกน้ำอัดลม ที่สั่งเพิ่มได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่ก็คือถ้าไม่ได้จองคิวมาก่อนก็ต้องรอคิวหน้าร้านนะคะ เพราะคนเต็มอย่างนี้ทุกวัน แอลกอฮอล์ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์เนาะ ตามป้ายที่เขาบอก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มาม่าเกาหลี เขาเรียกว่ารามยองนะคะ เขามี ถาดอย่างนี้จัดเตรียมไว้ให้ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อน วิธีการทำก็คือ เขาบอกว่าอะไร กดหมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสอง เพื่อเติมน้ำ เวลา สามนาทีห้าสิบวินาที กี่ต้องกินคู่กับไอติมนะคะที่นี่ถ้าเพื่อนๆมานี่ คุ้ม
The next day.
อากาศร้อนๆหลังจากที่เคลียร์งานที่ออฟฟิศเสร็จนะคะ เราก็กลับมาแวะที่เดอะสตรีทกันอีกแล้ว อากาศร้อนเราก็อยากกินอะไรแซ่บๆเนาะวันนี้เราเลยเลือกร้านนี้ตำมั่ว ไปเดี๋ยวเราไปกินตำมั่วกันค่ะ แล้วกลับบ้านได้ เย่เอาจริงๆนะ ตั้งแต่เราไปกินตำมั่วมาหลายๆสาขานะคะ สาขาเนี้ยบริการดีมาก พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองมาแวะทานกันดูได้นะคะ หนึ่งในร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของที่ The Street นะคะ คือร้านนี้เลยอาหารจีน ชื่อว่าร้าน Little Hong Kong ค่ะ เมนูขึ้นชื่อของเขาก็คือพวกเป็ดย่างนะคะ ร้านก็จะตกแต่งสไตล์จีนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือน่าจะร้านดังในหมู่คนจีนด้วยนะคะ คนที่มาทานส่วนมากก็เป็นคนจีนเลยแหละ เป็ดปักกิ่งด้วย ไม่ใช่เป็ดปักกิ่ง เป็ดย่าง เมนูโปรดนะคะ ของแฟมก็คือผัดถั่วแขกใส่หมูสับค่ะ อร่อยมากร้านนี้
Hours later.
ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ The Street ก็มีนะคะ วันนี้เราเลือกกินที่ร้านซูชิโอ ร้านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เรามากินกับเพื่อนคนสวย โสดไหมคะ นี่เข้ามานั่งในร้านเขาก็เอาถั่วแระญี่ปุ่นมาให้ก่อนเลย เป็นออเดิร์ฟระหว่างรอสั่งอาหารนะคะ อีกเซตหนึ่งนะคะ คุณนายแม่เขาอยากกินหมูทงคัตสึค่ะ เลยสั่งมาเอาใจ เอาใจคนสวยซะหน่อย เมนู signature ของที่ร้านนี้เลยข้าวไข่ข้นซอสมันกุ้งพร้อมกับกุ้งเผาตัวโตๆเทียบกับมือ ก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ไหมส่วนแก้มแพ้กุ้งนะคะ ก็เลยกินได้แค่ข้าวหมูสับผัดพริกขี้หนูสดค่ะ อันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นเซตของเขา สาม จานบวกน้ำ สาม แก้วในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ได้กุ้งตัวโตๆด้วยคุ้มสุดๆไปเลย